ສະບາຍດີ ມື້ນີ້ກໍພໍ້ກັບຂ້ອຍອີກແລ້ວ ປູເປ້ ໃນຊ່ອງປູເປ້ ເພັດມະນີໃສ ຄືເກົ່າຄືເດີມເນາະ ເພີ່ມເຕີມກໍຄືນ້ຳໜັກເນາະ ອ້ວນຂຶ້ນອ້ວນຂຶ້ນ ດົນໆມາເທື່ອໜຶ່ງເນາະ ມື້ນີ້ສຳລັບມື້ນີ້ເຮົາກໍຄລິບນີ້ເຮົາກໍຊິພາທຸກຄົນມາເຮັດນ້ຳ ເຮັດນ້ຳຫວານເນາະ เฮ็ดชานมกับอันนมสดเนาะ มาเบิ่งวิธีเฮาสิเฮ็ดแล้วก็ของที่เฮาสิใช้นี่เลยเนาะ สำหรับผู้ใดแบบมักกินน้ำหวานหั้นนะ แล้วก็บ่ต้องไปซื้อหั้นนะ เฮาก็เฮ็ดแล้วก็เก็บไว้ก็ได้เนาะ แล้วก็ซื้อน้ำแข็งมากินเอาจั่งซี้เนาะ มาถึงส่วนผสมมันก็มีเนาะ บ่หลายดอกพี่น้อง ก็มีแต่น้ำตาล น้ำตาล น้ำตาล น้ำตาลแดง ผู้ใดมีน้ำตาลทราย น้ำตาลทรายขาวก็ใส่นำเด้อเนาะ มันก็แบบหวาน มันความหวานมันต่างกันนะ แต่ก็หวานคือกัน แล้วก็นมกามะลิเนาะ แล้วก็อันนี้นมอันนั้น นมอีหยังล่ะ นมจืดบ่ นมอีหยังล่ะ ก็ใส่แบบนี้เนาะ ก็ใบชาเนาะ ใบชาแห้ง อันนี้ก็ซื้อมาส่ำนี้ แล้วก็ของที่เราสิใช้ก็คือกระปุกแหละเนาะ แล้วก็แนวกรองชาต้มชา แล้วก็ต้มน้ำเอาไว้เนาะ แล้วก็แก้ว แก้วที่เราสิใช้ ผู้ใดอยากใส่แบบใดก็ใส่ได้เนาะ ข้อยสิใส่แบบอันนี้ เขามีแก้วน้อยอันนี้เนาะ ใส่แล้วก็มาให้น้อง ไปแจกหมู่ไปแจกน้องหั้นนะ มาให้น้องกินนำหั้นนะ อ่า แล้วก็วิธีเฮ็ดเราก็ง่ายๆเนาะ เดี๋ยวสิพามาเฮ็ด อันดับแรกถ้าน้ำเราเดือดแล้วก็ น้ำเราเดือดแล้วก็เอามาต้มชาเลยเนาะ เอาชาลงไปก่อนเนาะ ชาใส่ถุงนี้ไปก่อน เอาสิใส่หลายเติบเนาะ อ่ะ สิเฮ็ดครึ่งหนึ่งก่อนเนาะ แล้วก็อันนี้ลงไป แล้วเราก็สิต้มชาไว้ก่อนเนาะ เอาน้ำร้อนมาใส่เลย บ่ต้องตวงหรอกพี่น้องกะเอาว่าชาเราออกส่ำใดมันจะเข้มข้นน่ะนะ สิแช่ประมาณนี้เนาะแช่ไว้ เอาประมาณ เอาประมาณเจ็ดร้อย มล <laughs> ว่าซั้นเด้อจ้ะ เราก็สิแช่ชาไว้ก่อนเนาะ แช่ชาไว้ก่อนแป๊บหนึ่ง หม้อข้อยก็หม้อน้อย ยังสิต้มอีก ต้มน้ำอีกเทื่อหนึ่ง ชานมเราสิเฮ็ดทีหลังเนาะ เดี๋ยวข้อยสิเฮ็ดอันนี้ให้เบิ่งก่อน โอ้ย นี่บ่ทันได้แกะ แกะก่อนแป๊บหนึ่งพี่น้อง เดี๋ยวกลับมา
That's
ใส่มีดเราก็สิแกะเนาะ แล้วกลับมาพี่น้องแป๊บหนึ่ง
Which way you want to walk?
แกะเรียบร้อยใส่เวลาไปแกะเรียบร้อยเนาะ ใส่เวลาไปสิบนาที <laughs> บ่มีแนวแกะเนาะ เดี๋ยวอันนี้เอาสิปิดหม้อก่อนพี่น้อง สิชานมก่อน โอ้ย สิเฮ็ดนมสดก่อน ง่ายๆนมสดก็เอานมกับลงไปซื่อๆเนาะ สิละลายแล้ว
From my uh, now it's forty-five minutes, but that's walking from my apartment to
ได้บ่ได้บ่ละลาย
waiting for a train, going to Siam, waiting for a train,
อืม
and from there coming
หมดแล้ว เทเลย เอาไปถึงเนาะ
I have a
ได้น้ำมาแล้วก็ใส่น้ำตาลก่อนเนาะพี่น้อง
the train right, the other train right.
จะออกสีแดงๆเลย นมสดเนาะเพราะว่าเราใส่ น้ำตาล น้ำตาลเด็ก ใส่น้ำตาลไปจักสี่ช้อนก็ได้หรือว่ากะเอากะเอาพี่น้อง แต่แต่ผู้ใดมักหวานเนาะ แล้วก็ใส่นม นมกับอันนี้
You can see it's
ประมาณหนึ่งเนาะกะเอารส แล้วก็คน เดี๋ยวพี่น้องสิออกแดงๆเห็นบ่ สิออกแดงๆ แดงๆขาวๆแดงๆ ส่ำนี้ก็แล้วแล้วพี่น้อง นี่คือนม นมสดเดี๋ยวสิข้อยสิใส่นมอัน อันนี้ลงไปจักหน่อยเนาะ ให้มันมันๆ นี่ ฮอด แล้วแล้วพี่น้อง อันนี้คือนม
That's the that's your big afternoon activity.
เดี๋ยวเขามาเบิ่งชาเขา ชาเขาก็ได้
Last
อันนี้คือนมเนาะ
All I gotta say is
นมสด นมสดนะคะ วิธีทำนมสดนะคะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ แค่นี้แล้วก็
I know
วางไว้เนาะ เดี๋ยวเขาสิว่าแล้วเขาไม่เห็นแล้วเขาก็มาเฮ็ดอันนี้ก่อน บีบรั่วเลยพี่น้อง บ่ได้เมาก็รั่วละ มาเฮ็ดชานมต่อเนาะ ชาเฮานี่เฮ็ดได้สองเทื่อ แต่ว่าสิเฮ็ดอันนี้ให้เบิ่งก่อนเนาะ
The uh, guy who sells you the water at Coke Zero, he's uh
เรียบร้อย
already started his business. He's got his bottle and his cup.
ได้น้ำชามาแล้วเราก็ใส่นม นมกามะลิลงไป ชานม นมกามะลิ กะเอาเด้อ แล้วแต่ ผู้มักแบบหวานๆมันๆ น้ำตาลอันนี้ข้อยแนะนำให้ใส่น้ำตาลทรายนำเนาะ เขาเฮ็ดอยู่ร้านเขาก็ใส่น้ำตาลทรายเนาะ แต่ข้อยบ่ได้ป่น ใส่แต่น้ำตาลแดง ใส่ประมาณสามช้อนสี่ช้อน คน สีก็จะออกมาแบบนี้ อ้าว มันคือชานั่นเนาะ มันบ่ออกแบบเข้ม
My uh, brother-in-law worked professional rugby player for a little while,
ใส่อันนี้ลงไปอีก
which is an interesting thing because he has really good but he's good at
น้ำตาล ใส่นมลงไปเลยเนาะ ถ้าผู้ใช้ใส่น้ำแข็งก็เอานมใส่น้ำหลัง ใส่น้ำข้นน้ำแข็ง ใส่ลงไปเลย คือชาไต้หวันผู้ใดปุ๊ <laughs> ชาไทยชาไต้หวันก็สีนี้เนาะ ได้แล้วพี่น้อง ชานมชานม ประมาณสีนี้เนาะ ได้หมักหวานหมักมันหมักอิหยังก็เติมเอาเนาะ แต่นี่รสชาติมันได้แล้วรสชาติมันได้แล้ว อันดับต่อไปเราก็สิมาหายใส่ขวดใส่ขวดเลยเนาะ ขวดแก้ว ได้บ่มีก็ มีหยังก็ใส่อันนั้นเนาะ อันนี้เก็บขวดอันนั้นไว้ ก็เลยสิใส่ขวดมันเป็นขวดแก้วเนาะ อัน พักเลย ใส่อันนี้ไปให้เบิ่งก่อนเนาะ ขาวเลยมันเป็นแนวขาวๆกรอกลงไปเลย กรอกนมก่อน นมสด นมสดรสจัดจ้านกรอกลงใส่แก้วไปเลย โอ้ข้อยสิมีปากอันนี้อยู่เนาะข้อยก็ลืม โอ้ ใส่ลงไปกะ ใส่ลงไปเลยเนี่ยลงไปเลยมีปากมันจะลืมลืมเฮ็ด คือเจ๊สิพามันเย็นก่อนจะใส่ก็ได้เนาะอันนี้พอใส่ไปแล้วก็ เปิดฝาไว้ ขวดน้อยๆข้อยนี่ก็ ได้ประมาณ ขวดบุสามขวดบุ กระจอกน้อยๆข้อยได้ประมาณสาม โอ้ย ได้ประมาณ สองขวด กว่าเนาะ แล้วก็สิเปิดฝาไว้เปิดมันไว้ก่อน จะพอปิดพาเนาะให้มันเย็นก่อน นี่ก็ชานม ชานมใส่แก้วกัน เนี่ย เออประมาณนี้เนาะสีก็สิออกแบบเดียวกันเพราะว่าอันนี้มันเราใส่น้ำตาลแดงเด้ ก็สิออกสีแดงๆคือกัน อันนี้โจกนี่โจกใหญ่กว่า ได้ประมาณสามแก้วพอดี แก้วน้อยๆ เรียบร้อยพี่น้อง ก็คือ
That
ที่เฮ็ด น้ำไว้กินเนาะ ชานมว่าซั่นจ้ะ <laughs> ชานมกับอันนมสดเนาะ วิธีเฮ็ดก็มีส่ำนี้พี่น้อง ใส่ขวดไว้เราก็สิปะมันเย็นก่อนจะจะเข้า
Which way you want?
ก็สิเอาเข้าก็สิเอาเข้าตู้ไว้เนาะ แล้วตอนกินเราก็ไปซื้อน้ำแข็งมาใส่ ใส่แก้วอีกแก้วหนึ่งเนาะ
Well, we're very close.
สำหรับคลิปนี้ก็ สำหรับคลิปเฮ็ดชานมก็มีส่ำนี้เนาะพี่น้อง ก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องปูเป้เพชรมณีใสเนาะพี่น้อง เพื่อสิบ่พลาดคลิปต่อไปของเราว่าคลิปต่อไปเราสิมาเฮ็ดหยังให้เบิ่งก็
You may be
ท่าเบิ่งเนาะ ก็ ฝากทุกคนกดติดตามไว้แหน่เนาะ สำหรับมื้อนี้ก็สบายดี
That didn't work out. I do remember that.